อีกหนึ่งเพจจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมครับมาให้ข้อมูลเรื่องของกฎหมายน่ารู้เงินกู้นอกระบบคิดดอกเบี้ยสูงเกินจริงมีความผิดนะครับ มีความผิดอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมคือห้ามเรียกเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ15ต่อปีหรือเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดห้ามกำหนดข้อความอันเป็นเท็จลงในใบหลักฐานการกู้ยืมนะครับหรือตราสารมือที่เปลี่ยนมือได้เพื่อปิดบังการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดอีกหนึ่งข้อห้ามนะครับคือ ห้ามกำหนดว่าจะเรียกเอาหรือรับผลประโยชน์อย่างอื่นนอกจากดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นสิ่งของโดยวิธีการใดๆที่เห็นได้ชัดว่าประโยชน์ที่ได้รับนั้นมากเกินสมควรตามเงื่อนไขแห่งการกู้ยืมเงินผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้เป็นกฎหมายที่ผู้ปล่อยกู้ต้องรู้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้แต่ขณะเดียวกันเรื่องของการลงทะเบียนนะครับสำหรับการแก้หนี้นอกระบบก็ยังคงสามารถลงทะเบียนได้ต่อไปขอย้ำว่าเป็นความลับสำหรับข้อมูลที่ผู้กู้ให้มาโดยเฉพาะชื่อของผู้กู้นะครับ